เอาเลยครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับ Megaman X 4 <coughs> ครับผมนะครับวันนี้เราจัดการดากูมาแล้วนะครับต่อมาเราจะจัดการ นะครับน้องหมีโคอาล่ากันนะครับหมีน้ำแข็งไอชิบหาย นะ Frost Warriors นะครับ เขาเป็นคนปกป้องอาวุธลับ ที่อยู่ในหิมะนั่นเองนะครับ เฮ้ย เย่ มาครับ เอาโหลื่นมาเลยเฮ้ย นี่ลื่นมาเลยเหรอ โอ้ให้ตายเถอะ โอ้โหกูต้องระมัดระวังขนาดอ้อ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ โอ้โหกูชาร์จไม่ได้ น่าต้องใช้แน่นอนนี่แน่นั่นไงนั่นไงครับนั่นคือสิ่งที่เรารอมันเนิ่นนาน และแม่งก็อัพ อัพอัพ เออเฮ้ยเอ้ย มา โอ้โห มึงทำเป็นบันไดให้ด้วยเหรอเนี่ยขอบพระคุณอย่างสูงโอ้โหนี่ก็หนาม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 จริงๆโอ้เดี๋ยวไม่ใช่หนามกูหนาวตอนนี้ โอ้ลื่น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 เลยเว้ยลื่นเลยลื่นลื่นพี่ผมลื่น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 พี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกินได้เฮ้ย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  ชึบชึบชึบโอ้โห มันง่ายเกินไปไหมมันคืออะไรล่ะอย่ารู้เดี๋ยวต้องลงแป๊บกูลงแป๊บกูลงแป๊บงานงอกแน่นอนงานงอกแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูดูแป๊บกูดูแป๊บกูดูแป๊บโอ้โห โอเค โอเคไม่มีหนามโคตรผมโคตรกังวลเลยว่ามันมีหนามหรือเปล่านะครับโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว แป๊บหนึ่งโอ้โหเพลงแล้วครับพี่เพลงแล้วโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวพี่เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว มึงก็เยอะไปเยอะไป ไม่น่าจะลงได้กูไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยหุ่นยนต์เหรอ บ้า บ้าเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวกูยิงแป๊บ กูยิงแป๊บ เดี๋ยวกูโชว์ริว เดี๋ยว โชว์ริวเคนตายชิบ นี่อะไรวะ เฮ้ยโชลิเคนนี่แรงขนาดนี้เชียวเหรอ ไอ้บ้า มันก็แรงไปนะอุ้ยเอาที่ไปไม่ใช่ สอยลายตัว สอยลายช่อง สอยเดี๋ยว ปั๊บ ปั๊บเข้าให้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสด บึม โอ้โหครับผม เอ้ยบึมโอ้ยังโดนเฮ้ย ยังโดนเฮ้ย ยังโดนเฮ้ย เอ้ยยังโดนเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะไรมันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไร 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 อะไรอะอ๋อทาง W ทางเก็บพลังเวทใช่ปะน่าใช่นะ อะไร อะไรไอตัวอะไรอะ อะไรอะเฮ้ย อ๋อ เป็นน้ำแข็งเฮ้ย มึงก็เสียบกูเลยนะโอ้โหไอ้ บ้า โอเคเฮ้ยอ่ะ เอ้ยอย่าเฮ้ยกูบวกก่อนเลยกูบวกแป๊บกูบวกแป๊บ บวกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงอย่างนี้เลยล่ะเฮ้ยมาอีกก็ไม่ได้แดกก็บอกเลย อะไรอะไรเดี๋ยวฮึบอ๋อโอ้ เฮ้ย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  ไอ้ เป็นไปได้ เป็นไปได้แต่ไม่โหดนิดเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอครับ อย่างนี้แน่นอนน่าใช้ดีแน่นอน โอ้โห ห้องใหญ่มาก มึงก็ใหญ่พอตัวเลยโอ้โหใหญ่คุย มีคำรามด้วย มันส่ง เจ้าดูนี่มาฉันเลย เป็นสัญญาว่าฉันจะรีบให้จบให้มันเร็ว จบให้แล้วเหรอว่าเด็กคนนี้มันเก่งขนาดไหนรู้ไหม ไอคลิปเดี๋ยว มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ปั๊บเลยปั๊บเลยไฟแล้วก็บัตเตอร์เฮ้ยง่าย เฮ้ยง่ายง่าย ง่ายง่ายง่ายครับ ง่าย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูขอโชว์ลิวเคนแป๊บโอ้ โชะเลย โอ้โห ใหญ่แล้วไง มันฆ่าได้อยู่แล้ว อ้าวเปลี่ยนที่เลยโอ้ โอ้ยเย่ เดี๋ยวก็ไปแป๊บ You got Frost Tower น้ำแข็งหอคอย <laughs> ชื่อตรง Frost Tower สร้างน้ำแข็งขนาดยักษ์ บล็อก ทางเหรอ สามารถเป็นโล่ได้ สามารถสร้างเขาเรียกว่าทำกับดักต่อศัตรู ก่อนที่จะเจอได้ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับน้องหมี น้องหมีมิมินะครับนะ <laughs> โอ้โหนะครับ นะ ก็ขอจบ part นี้ไปก่อนนะครับ โอ้โห กูได้เยอะเลยเว้ยเฮ้ยนะ สำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ